Suzuki Sprinter ใหม่เครื่อง Jet Cool รุ่น หนึ่งร้อย ซีซี สี่เกียร์ SUZUKI Sprinter สวยปราดเปรียว เปรี้ยวสะใจ SUZUKI Sprinter Sport เปรี้ยว
Suzuki ชื่อนี้คุณมั่นใจ
New SUZUKI Sprinter เติมเสน่ห์ด้วยท่อรีบแบบสปอร์ต เครื่อง Jet Cool พร้อมระบบ Power Up ความแรงสะใจ New SUZUKI Sprinter Power Up สปอร์ตเปรี้ยวติดเขี้ยวเล็บ
Suzuki ชื่อนี้คุณมั่น
ใหม่ Flying Sprinter หนึ่งร้อยสิบ ซีซี สปอร์ตเปรี้ยวเพิ่มเขี้ยวเล็บ เปรี้ยวมาจากไหนก็จับหัวใจเปรี้ยวไม่ได้
Suzuki ชื่อนี้คุณมั่นใจ